กราบสวัสดี FC ช่องสูตรลับนำโชคพบพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับผมที่ติดตามอยู่นะครับผมคลิปสรุปบนรัฐบาลไทยวันนี้วันที่ 15 นะก็สรุปให้รอบนี้ผมมาช้านิดนึงก็คือปกติผมสรุปให้ตั้งแต่ 4-5 วันนะครับ แต่รอบนี้ขอดู รายละเอียดนิดนึงก็เลยรอจนถึง นะวันนี้นะครับ ส่วน ล่างนั้นก็ผมก็สรุปเรื่อยๆนะก็ไม่ได้บอกตัวเลขมันไม่เยอะไงล่างอ่ะผมก็เมื่อวานก็สรุปให้เป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับล่างก็คือเม็ดเดียวฟันที่ 73 นะครับเด่น 7 กับ 3 งวดนี้ ลาวออก 77 ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่ 7 จะมาก็ระวัง 79 ด้วยนะครับ 73 83 93 63 79 ก็ระวัง 79 ด้วยนะอาจจะใกล้เคียงกับ ลาวพัฒนานะครับคิดว่าน่าจะมี 7คิดว่าน่าจะมี 7 นะครับเด่นนะ ก็ประมาณนี้ 789 น่าจะติดล่างลาวนะครับ789 789 น่ามองมากครับ789 รอบนี้ ลาวพัฒนาแบบเมื่อคืน 9877 เลยนะครับเบิ้ล77 อาจจะออก 79 73 เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ <laughs> ไอตัวที่ผมให้นะโอเคนะล่างนะ ดูลาวออกก็โอเคน่าสนอยู่ เนาะส่วนบนรอบนี้นะครับ บนก็จะมีสูตรสเลเตสแบงนะครับชนกันที่ 2 3 6 5 2 3 6 5 นะครับทีนี้ 2 ติดดับ 10 หน่วยนะครับ แล้วก็มีหลักร้อยหลักร้อยก็คือ 3 4 5 ก็คือไม่มีเพิ่มหลักร้อย 3 4 5 ส่วนเลขอะไรวิ่งตัวเดียวสูตรที่มันมาดีตอนนี้ก็คือเป็นสูตรนี้นะครับ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็บวก3ของที่ 8 9 10 11 บวก 1 ได้ 9ได้ 4 นะครับรอบนี้เนาะ ได้ 4 วิ่งตัวเดียวบนก็คือ 4 นะครับ นี่ตามนี้เลย สูตรนี้ 2 สูตรนี้รอบที่แล้วมันหลุดนะครับก็ เสียดายที่มันหลุด <laughs> แล้วก็จะมีวิ่งบน 2 ตัวที่ตอนแรกผมทำเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวแต่ พอผมมาบวก 2 แต้มอ่ะมันมาตำแหน่งนี้เลยนะ 3 งวดหลังอ่ะตอนแรกมันมาตรงนี้อยู่นะครับ6 กับ 8 3 งวดหลังมันมาที่ บวก 2 แต้มไง6บวก8 6 6แล้วรอบนี้ก็คือ 6 นะครับเนี่ยผมก็ลองเอาอันนี้มาจับ เอาวิ่งบนสูตรใหม่ 4 ไปจับ4 4 4 6นะ4 4 4 6ก็เน้นที่4 6เห็นไหมก็จะมีตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เลขเด่นวันอาทิตย์ 10 หน่วยมันยังไม่หลุดนะ โอ้ผมทำ19 งวด 10 งวดนะ เนี่ยใช้ 2 ตัวล่างของวันอาทิตย์ที่ผ่านมามันออก 352เห็นไหมตัวเลขมันไม่สูงนะงวดที่แล้ว วันอาทิตย์งวดที่แล้ว3 5 5 5 9เนี่ย352เลขมันไม่สูงเลยนะครับ352อาจจะมาใกล้เคียงเดิมเห็นไหม352แล้วก็20นะก็ใช้2ตัวล่างบวกได้2 3 4เพราะฉะนั้น2 3 4ทีนี้ 2ผมอะมันติดดับ10หน่วยมันก็จะเหลือที่3กับ4คนนี้นะครับ10หน่วยนั่นอยู่ที่3กับ4 2 3 4เลข สูตรนี้มันมาดีนะครับก็ถือว่าน่ามองอ่ะทีนี้มาดูชุดสรุปก่อนหลักร้อยกัน หลักร้อยงวดนี้นะครับผมให้ไปที่ตัวนี้ครับ หลักร้อยก็คือ3 4 5นะครับส่วนหลัก10หลัก10ถ้าชุดเต็มนะก็คือจะอยู่ที่1 2 3 4 5ครับหลัก10เป็น1 2 3 4 5หลักหน่วย3 6 9หลักหน่วย3ตัวนะครับที่ตอนแรกผมไปยึดเอาแค่2ตัวนี้3กับ9เพราะตัวนี้มันเพิ่งเดินงวดที่แล้วก็คือเลข8 3 6 9นะครับหลักหน่วยจะอยู่ที่3 6 9หลัก10 1 2 3 4 5ทีนี้มันดูดับ10หน่วยบนดับ10หน่วยบนรอบนี้ดับตัวเดียวที่เลข2ครับ ดับ10หน่วยบนก็คือเลข2นะครับเพราะฉะนั้น2น่าจะไม่ติด10หน่วยบนนะครับถ้าดับผมมาอยู่เพราะมันเป็นดับที่นานๆทีจะหลุดนะครับสูตรนี้ อ่ะดับตัด2ออก1 2ก็จะเหลือ1 3 4 5แต่ทีนี้ผมจะเอาเฉพาะเด่นมานะครับไม่ได้ยึดดึงมาหมดนะ1 2 3 4 5นะคือหลัก10ตัด2ออกก็จะเหลือ1 3 4 5หลักหน่วย3 6 9 100 3 4 5มาดู2ตัวบนที่ผมจับให้2ตัวบนงวดนี้นะครับมันจะต้องมีเลขตัวนี้ครับ เด่น เพราะว่าเด่นวันอาทิตย์มันเหลืออะไร2 3 4มันจะต้องเป็นเลข3กับ4นะครับนะ2 3 4ก็เหลือ3 4นะรอบนี้3กับ4นะครับ10หน่วยบน ดูแล้วจะเหลือแค่3กับ4ที่ได้ลุ้นครับ เพราะตัดดับ2ออกนะครับ10หน่วยบนผมดับ2เหลือ3กับ4นะ เข้าใจด้วยว่าเด็กเด่นวันอาทิตย์ผมมาดีนะครับ ก่อนสัญจรด้วยงวดนี้ก่อนสัญจรนะสัญจรงวดหน้ากำแพงเพชรนะครับไม่ใช่งวดนี้นะ แต่ปกสลากมันเป็นปกสลากของจังหวัดอะไรนะจะไม่ได้จากปะ ปกสลากมันเป็นของชุมชนเฉยๆนะครับ ทีนี้มาดู2ตัวที่ผมจับให้นะครับ ก็คือ ชุดเด่นนะครับ 36 39 43 46 49นะครับ36 39 43 46 49ส่วนชุด กรองหรือกันนะครับจะอยู่ที่53 56 59นะครับอันนี้คือชุดรอง ชุดเด่น คือชุดนี้ครับ36 39 43 46 49นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ก็จับชุด3ตัวให้ ชุด3ตัว ผมจับให้6ชุดนะครับ3อะไร เลข4 3 4 6 4 4 6 5 4 6อันนี้คือชุดเด่นครับนะ3 4 6 4 4 6 5 4 6นะครับ5 4 3แล้วก็3 4 9กับ ชุดหนึ่ง3 5 6ก็แล้วกันนะครับหรือไม่ก็5 3 6เนาะสลับเป็น5 3 6ได้นะครับ3 5 6 3 5 6นะ5 3 6ได้นะ5 3 6เพราะว่ามันเด่นที่36อยู่ตรงนี้ เนี่ยตามนี้นะครับ อ่ะเด่น36 39 43 46 49ไอ้ตรงนี้จะสลับเป็น5 3 6ได้ครับ ชุดเด่นก็คือ36 39 43 46 49เด่นที่สุดมองดูแล้วน่าจะเป็นชุด46นะครับ46 ระวังเบิ้ล44เม็ดเดียวถ้าเบิ้ลบน44นะครับ46 4 3นะครับแล้วก็36นะครับ36 43 46นะตามนี้นะครับก็จะเด่นนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเด่นตามนี้เลย ถ้าเบิ้ล44นะครับ นะเอาเบิ้ลด้วยไหม ก็ระวังเบิ้ล44นะตรงหน่วยมันไม่มีหลัก4แต่ก็กลัว เอา ขยับหลัก6ไปอยู่หลักร้อยเป็น6 4 4เบิ้ลมานี่งานงอกเหมือนกันนะครับก็ระวังเบิ้ล44ให้ด้วยนะครับอันนี้มาอยู่ในชุดหลักหน่วยเลยนะแต่ว่า <laughs> ผมกลัวเขาเล่น มันเป็น4 4 6ชุดนี้ผมก็ตัดลงมานะแต่ถ้าเด่นจริงๆก็คือเนี่ย1 2 3 4 5 5ชุดนี้เด่นที่สุด3 6 4 6 4 3 3เม็ดนี่ครับ3 6 4 6 4แล้วก็4 3เด่นที่สุดนะครับผมวางไว้ที่ตัวนี้ นะครับ ก็จะเด่นที่4 4 6 3 4 6แล้วก็ผมเน้นชุดนี้เป็นพิเศษนะครับ5 4 6 3 4 6 4 4 6นะครับเน้นที่3ชุดนี้เป็นหลักนะ3ชุด นี่เลย3 4 6 4 4 6 5 4 6นะครับ3 6 4 3 4 6นะ เด่นที่สุด4 6นะครับ เม็ดเดียว46นะครับ ถ้าชุดฟันนะครับผมชอบที่สุดก็คือ46ถ้าฟันตัวเดียวนะ นี่คือชุดฟัน เม็ดเดียว46นะครับมันจะเด่นที่ เน้น6กับ4นะครับ บนนะจะเด่นที่4กับ6ครับ นี่2ตัวนี้4กับ6ชุดเด่นเขา นะ4กับ6เลขในตารางนะครับ เลขในตาราง ผมวางอะไรดี6กับ4ผมวาง6ผมวาง4นะครับเน้น4วิ่ง6ดีไหม ชอบอยู่นะ6 4 6 3 5 9ครับ3 4 5 6 9ตัวเลขมีแค่นี้นะครับ สำหรับ รัฐบาลไทยนะครับสำหรับชุดบนเนาะก็เน้นอยู่3ชุด4 6 3 6 4 3ฟันที่4 6เม็ดเดียวนะครับผมชอบ4 6เม็ดเดียวก็เด่น4กับ6ฟัน4 6หลัก10ผมไม่ได้ดึง1มานะก็จะมี1 6 1 9 1 3แต่ไม่ชอบนะรอบนี้มันจะอยู่ที่3 4ก็เน้นที่2ตัวนี้นะครับสำหรับหลัก10หลัก10ผมเน้นที่3กับ4นะครับ หลักหน่วยก็คือตรงนี้เลย4 3 4 6 4 9นะครับเม็ดเดียว4 6 100 3 4 5วินเอาเองนะครับ เน้นตัวฟันให้แล้ว3 4 6 4 4 6ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้พิจารณาก็แล้วกันดับ2 10หน่วย ส่วนเม็ดเดียวที่ฟันนะครับ4 6 4 6ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4กับ6เน้น4 6เม็ดเดียวครับผม